เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับเกม War of the Vision กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเจาะตื้นตัวละครที่มีชื่อว่ามอนโตะนะครับซึ่งเป็นตัวละครหลักในซีรีส์เรื่องนี้นะครับและสาเหตุที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากมีหลายท่านนะครับเข้ามาถามผมเกี่ยวกับเรื่องการปั้นตัวนี้นะครับว่าตอนนี้ยังคุ้มไหมที่จะทำมันนะครับแล้วก็แนวทางการปั้นเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้นะครับมันเป็นแนวแท็กติกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับผมก็เลยทำคลิปขึ้นมานะครับเพื่อบอกข้อดีข้อเสียของมันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปปรับใช้กันนะครับเพราะว่าทีมแต่ละคนนะครับก็จะมี Esper ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ตัว Vision Card ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก๊อปกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับจะเป็นการแนะนำตัวมอนโตะของผมเองนะครับว่าที่ผมใช้เนี่ยผมใช้มันประมาณไหนเนาะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเราจะไปพูดถึงข้อเด่นของตัวมอนโตะกันก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกเลยนะครับมอนโตะเนี่ยเป็นแค่ เอ็ม อาร์ นะครับที่มีค่าพลังป้องกันที่สูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วย Master Ability นะครับที่เพิ่มพลังป้องกันอีก สิบห้า แล้วก็จัมป์อีกหนึ่งนะครับทำให้ตัวมอนโตะเนี่ยเป็นแท้งที่มีความคล่องตัวสูงกว่าแท้งตัวอื่นๆนะครับและด้วย job ของเขานะครับซึ่ง main หลัก job เขาเนี่ยจะเป็น Lord นะครับลอร์ดนี่จะเป็นกึ่งสายโจมตีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการโจมตีระยะไกลเหมือนพวกนินจานะครับแล้วก็ยังมี job รองที่เป็น Knight แล้วก็ Paladin อีกนะครับ passive ที่น่าสนใจของมอนโตะนะครับก็คือการเพิ่ม Attack นะครับโดยที่เขาจะไม่ไปลดค่าอะไรเลยนะครับไม่เหมือนพวกชูเทลนะครับที่เพิ่ม Attack แล้วก็ไปลดนู่นลดนี้นะครับแต่ของมอนโตะนี่คือเพิ่มแล้วไม่ได้ลดนะครับแต่อาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะเท่าชูเทลนะครับต้องบอกไว้ก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม Defense เพิ่มขึ้นนะครับเขาจะได้เลือดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ได้ Defense เพิ่มอีก สิบสอง นะครับซึ่งโคตรเยอะเลยเพราะถ้าเราลองคิดดีๆนะครับเขามี Master Ability เพิ่ม Defense สิบห้า อยู่แล้วแล้วถ้า Passive Up เต็มนะครับก็จะเพิ่มอีก สิบสอง นะครับเท่านี้โดยพื้นฐานมันนะครับก็จะมี Defense อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้ยังไม่รวมของสวมใส่อย่างพวก Thrustmaster นะครับและตัว Thrustmaster มันเนี่ยเรียกว่าน่าจะทำง่ายที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเศษมันมีขายในร้านแบบบ่อยมาก Thrustmaster เขามีชื่อว่า Lion Emblem นะครับซึ่งค่าพลังต่างๆนะครับก็ตามรูปเลยแล้วก็จะมี skill เป็นการ buff เอ จี ไอ สาม turn ให้เพื่อนที่อยู่ในระยะนะครับพอพูดมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้แม่งถึกจริงนะ แต่มันมี skill ที่ดีกว่านั้นนะครับหรือว่าช่วยเสริมเรื่องความถึกมันมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้เป็น skill ของ Knight ที่มีชื่อว่า Sword Guard นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะทำให้เขาเนี่ยโดนทุกอย่างเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเวทหรือกายภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับและถ้าหากเราเจอทีมที่เป็นกายภาพล้วนนะครับเราสามารถเลือกใช้ skill ที่มีชื่อว่า Paladin Guard ได้นะครับเพราะว่า skill นี้เมื่อเลเวลยี่สิบนะครับเขาจะลดพลังโจมตีสำหรับกายภาพทั้งหมดนะครับถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะสู้ก็เลือกใช้กันให้ดีนะครับ เอาละครับเรามาดูด้านของการป้องกันบ้างดีกว่าครับ การป้องกันนะครับของตัวนี้นะครับก็จะป้องกันดาบอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่เห็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพราะว่าการ์ดที่ผมใส่นะครับมันเลยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ป้องกันหมัดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างก็จะตามที่ให้ดูเลยนะครับว่าเขาแพ้ชนะอะไรบ้างนะครับ โดนเวทแรงเอ้ยอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูกันไป ส่วน skill ต้องห้ามของตัวมอนโตะนะครับก็คือ Divine Gate นะครับ อันนี้คือห้ามอัพเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบที่เลือก skill ตอนสู้ยังไม่เข้ามานะครับ แต่ถ้าอีกหน่อยเข้ามาแล้วก็อัพได้ตามปกตินะครับ ถ้าใครอยากจะอัพ สาเหตุที่เขาไม่อัพกันตอนนี้นะเพราะว่าถ้าอัพแล้วเนี่ยมันจะชอบเดินไป buff ให้เพื่อนนะครับทำให้ตัวมันไม่ได้อยู่แถวหน้านะครับ ก็พูดง่ายๆคือไม่ได้แทงเพื่อนก็ออกไปตายก่อน ถึงตอนนี้ผมก็จะสรุปตัวนี้ให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวนี้มีหน้าที่หลักๆเลยก็คือรับ damage นะครับ ก็คือเป็นการแทงให้เพื่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีค่า defense ที่สูงนะครับ เลือดอาจจะไม่ได้เยอะเท่าพวก Engel หรืออะไรพวกนี้เนาะ แต่มันก็สามารถแทงได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เขายังมีท่า Sentinel นะครับ เป็นท่าสำหรับสายแทงโดยเฉพาะเลยนะ พอ buff ไปปุ๊บนี่คือถึกขึ้นแบบแน่นอนครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเจอกัน และถ้าหากใครที่เล่นสายแทงนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะฆ่าใครไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีท่า Killer Blade เอาไว้ฆ่าคนโดยเฉพาะอยู่แล้วนะ หรือจะเป็นท่าป่วนอย่างท่า Paralyze นะครับ ซึ่งตีแล้วก็ติดอัมพาตนะครับ ต้องบอกก่อนว่าท่านี้แล้วก็ท่า Killer Blade เนี่ยไม่ใช่เป็นการโจมตีประชิดตัวนะครับ จะเป็นการโจมตีแบบสองช่องสามช่องอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องการเดินของเขานะครับ ซึ่งเดินได้ถึงสี่ช่องแล้วก็จำได้สองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแทงที่มีความคล่องตัวสูงมากๆ อันนี้ย้ำเลย พูดถึงข้อดีไปหมดละ ทีนี้เราลองมาดูข้อเสียของเขาบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่งเลยนะครับ ข้อเสียของเขาเลยคือท่าปาหินของเขานั่นเองนะครับ ไม่แปลกหากเขาไม่ได้ประชิดตัวจริงๆนะครับ เขาก็จะทำการปาหินแทน มันทำให้เราเสีย turn ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ แล้วก็เรื่อง status ตอนเลเวลเก้าสิบเก้านะครับ เขาอาจจะไม่ได้เยอะเท่าพวก ยู อาร์ ที่เป็นสายแทงโดยตรงนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันด้วย สุดท้ายนะครับก็คือท่าไม้ตายของตัวนี้นะครับ ซึ่งมันแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่ามันใช้ เอ พี เยอะไปครับ อันนี้เป็นข้อเสียของมันเลยทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็สร้างมอนโตะในแบบของตัวเองขึ้นมานะครับ ว่าทีมเราเนี่ยต้องการมันเป็นแบบไหนประเภทไหนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูมอนโตะของผมนะว่าทีมผมเนี่ยปั้นมันแบบไหนนะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ไม่ได้แนะนำให้เลียนแบบนะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยมีตัวแท้งอยู่แล้ว ผมก็เลยปรับตัวมอนโตะเนี่ยเป็นสาย Attack นะครับ หลักๆเลยที่ผมใช้งานนะครับก็คือดาบ Lion Heart นะครับที่ได้จากกิจกรรมมานะครับทำบวกห้าเพื่อให้ได้ Slash Attack สิบห้า นะครับ ส่วนตัว Esper นะครับผมก็ยังไม่มีตัวดีๆนะครับ ตัวที่ดีเนี่ยผมก็ให้ชูเทลใส่ตอนนี้ก็คือ Behemoth นะครับ ตอนนี้มอนโตะก็เลยต้องใส่ตัว Iron Giant ไปนะครับ แล้วส่วน Vision Card ของผมนะครับ ผมเลือกที่จะใส่ Iron Giant เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม Slash Attack สิบเอ็ด นะครับสำหรับสำหรับของผมนะต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็ทำให้ปาร์ตี้เนี่ยป้องกัน Slash Attack อีก เก้า นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตัวมอนโตที่ดูในคลิปมาเมื่อกี้มันเพิ่มการป้องกัน Slash Attack สิบเก้า เพราะว่าได้มาจากไอ้ใบเนี้ยเนี่ยแหละ เพราะงั้นนะครับทุกคนลองมาดูที่ Party Ability ของผมนะครับ หลักๆเลยที่ผมใช้เนี่ยก็คือตัว Iron Giant นะครับ ก็คือป้องกันการโจมตีแบบฟัน เก้า นะครับ แล้วก็แล้วก็การ์ด Echoing Scream นะครับ ที่เพิ่ม Slash Attack ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ์ดดูดตีนนะครับ ที่เพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งปาร์ตี้นะครับ อันนี้ผมจะให้ดูแค่สามใบนะครับ เพราะว่าเอาไว้ลง พี วี พี นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับตัวมอนโตะของผมนะครับก็จะมี Slash Attack รวมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง สี่สิบเจ็ด เนี้ยยังไม่รวมของ Esper อีกนะครับ เพราะแบบนี้ครับต่อให้เรามีค่าป้องกัน Slash Attack นะครับก็ยังโดนแรงอยู่ดีนะครับ อันนี้ผมจะลง พี วี พี ให้ดูคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปั้นนะครับ คลิปนี้ถ้าคนที่ถ่ายติดมาเป็นคนไทยก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่จะเข้าไปกด Killer Blade ใส่เขานะครับ ดูความแรงครับ อันนี้เป็นจังหวะที่โดนเขาตีมานะครับ อ่า ตอนนี้ก็กด buff ให้มันถึกนะครับ Sentinel นี่ครับ โดนหมู่ อันนี้วัดเลยครับ เอนเกลกับตัว มอนโตะนะครับ โดนใกล้เคียงกันมากเลย แล้วก็ Killer Blade ซ้ำไปอีกที ก็ประมาณนี้ครับ เอาละครับ ยังไงผมฝากคลิปนี้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปปั้นกันดูได้นะครับ ถ้าใครชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ รอติดตามคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย